ชามใหญ่ขนาดนี้จะกินกันหมดหรอ มันต้องอร่อยมากแน่ๆ คนไทยถึงอดทนต่อคิวรอกินขนาดนี้ ทุกคนในห้องส่งก็โอ้ว้าวกันมากๆ เพราะว่ามันถูกค่ะเพื่อนๆ จานนี้เนี่ยกินที่ญี่ปุ่นต้องมี 8,000 เยนหรือประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ หม้อไฟน่ากินมากขนาดนั้นแต่ราคาถูกมาก อยากกินมากอยากไปประเทศไทยมากๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พีชาจาก marumura และหวานใจแปนนะคะ เพื่อนๆคะพิชาไปเจอรายการญี่ปุ่นรายการหนึ่งค่ะ เขาแนะนำสตรีทฟู้ดอร่อยๆนะคะ แล้วรายการเนี่ยเขาก็เอาสตรีทฟู้ดของไทยมา battle กับไต้หวัน เพราะว่าสองประเทศนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องสตรีทฟู้ดค่ะ แล้วในรายการเนี่ยเขาก็คัดเลือกเมนูสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุด 4 เมนูของไทยแล้วก็ไต้หวันมาแนะนำนะคะ แล้วก็ให้แขกรับเชิญเนี่ยโหวตว่าอยากจะกินสตรีทฟู้ดของประเทศไหนมากกว่ากัน ระหว่างรายการ on air เนี่ยผู้ชมอย่างเราๆก็สามารถทวีตโหวตได้นะคะว่าสตรีทฟู้ดไต้หวันกับประเทศไทยเนี่ยประเทศไหนน่าจะชนะนะคะ จากนั้นติดแฮชแท็กรายการ แล้วรายการเนี่ยก็จะสุ่มแจกรางวัลให้นะคะ เราก็จะได้ฟังความเห็นของผู้ชมจริง ๆ ด้วย วันนี้นะคะพิชาจะมา recap รายการให้เพื่อนๆฟังว่า รายการเนี่ยแนะนำอะไร และผู้ชมทางบ้านเขาโหวตว่าประเทศไหนน่าจะชนะ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
Work life แต่ไม่ balance เอาแต่นั่งทำงานสุดท้ายปวดหลังก้มหน้าเล่นแต่มือถือเล่นแบบไม่หือไม่อือสุดท้ายปวดหลัง แบกกระเป๋าอย่างกะย้ายบ้านหนักเกินต้านทานสุดท้ายปวดหลัง บางทีแค่นอนผิดท่า ตอนเช้าตื่นมาก็มานั่งปวดหลัง เล่นกีฬา cardio ยก weight แต่เล่นจนเกินเหตุไม่น่าจะแค่ปวดหลัง วิ่งสะดุดตกกระไดหน้าคว่ำหกล้มหัวขมำอันนี้ร่างพัง เป็นคนเฝ้ากระทะทองแดงคอยเอาหอกทิ่มแทงก็ยังไม่วายปวดหลัง ปวดเมื่อยบนล่างซ้ายขวาไม่ต้องทนหรอกจ้าใช้ LX 100
LX 100แผ่นแปะบรรเทาอาการปวดไม่มีสเตียรอยด์มีทั้งแบบร้อนแบบเย็นและยังมีแบบเจลอีกด้วย นิยมใช้ในโรงพยาบาลญี่ปุ่น จะลอกมาแปะแบบเต็มแผ่นหรือตัดแต่งก็ได้ ยืดหยุ่นไม่หลุดง่าย ไม่ว่าจะปวดหลังปวดแขนปวดขาปวดข้อก็เอาอยู่1ซองมี 7 แผ่น ซื้อได้ที่สปอนเซอร์สุดน่ารักของเรา ร้านฮาจิมารุลิงก์ร้านอยู่ด้านล่างเลยจ้ารายการมาถ่ายทำภายใต้หัวข้อ ไปถึงย่านท้องถิ่นเพื่อค้นหาสตรีทฟู้ด3เมนูที่ดีที่สุด แล้วมันคือเมนูอะไรกันนะ เดี๋ยวพี่ชาเนี่ยขอข้ามไต้หวันไปเลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะเสนอแค่ของประเทศไทยล้วนๆเลย รายการก็เปิดคลิปมาด้วยหมูปิ้งค่ะ แล้วก็แนะนำว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ไม่ไกล เดินทางจากโตเกียวไปเพียงแค่ 6 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ออกจากโตเกียวตอนดึก ถึงเมืองไทยตอนเช้าแล้วก็เที่ยวได้เลยนะคะ หรือว่าจะเดินทางออกจากญี่ปุ่นเช้าถึงเมืองไทยตอนเย็น พักก่อน1คืนแล้วค่อยเที่ยวในวันถัดไปก็ได้ รายการมาค้นหาเมนูแรกกันที่เยาวราชนะคะ เมนูแรกเนี่ยไม่ใช่เมนูที่คัดเลือกมาสู้กับไต้หวันนะคะ แต่ว่าเป็นเมนูที่มาเยาวราชแล้วก็อยากจะแนะนำให้ทาน เมนูนี้ก็คือหูฉลามเยาวราชราคา 1,200 เยนหรือประมาณ 300 บาท ทุกคนในห้องส่งก็โอ้ว้าวกันมากๆ เพราะว่ามันถูกค่ะเพื่อนๆ จานนี้เนี่ยกินที่ญี่ปุ่นต้องมี 8,000 เยนหรือประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ โอเค นี่แค่น้ำจิ้ม ต่อไปต่างหากคือเมนูแนะนำของจริง แล้วเมนูนั้นก็คือ ผักบุ้งไฟแดงนั่นเองค่ะ โอ้โห ไฟลุกท่วมมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ รายการมาถ่ายทำที่ร้านนี้ค่ะ ผัดผักบุ้งทีไรไฟลุกทุกที แล้วพิธีกรภาคสนามเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านค่ะว่าทำไมผัดผักบุ้งของที่ร้านต้องมีไฟลุกขนาดนั้น แล้วเคยโดนไฟลวกบ้างไหม เจ้าของร้านบอกว่าเคยโดนลวกที่แขนอยู่บ้าง ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมต้องไฟลุก ก็คือทำมา 40 ปีแล้ว ลืมไปแล้วว่าเหตุผลที่ทำให้ไฟลุกคืออะไร มันไม่ได้มีความหมายอะไรลึกซึ้งหรอก แต่ว่าทำมา 40 ปีแล้วก็เลยทำต่อไป ตรงนี้นะคะ คนในห้องส่งก็คือขำกลิ้งมากๆ คือทุกคนตั้งใจฟังเคล็ดลับไฟลุกไง แต่เจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้มีความหมายอะไร ผัดให้ไฟลุกไฟแดงไปงั้นๆแหละ เคล็ดลับก็คือต้องผัดเพียง 10 วินาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้ผักบุ้งไฟแดงน่ากินแบบนี้เลย พี่ชาชอบมาก คือรายการเขามีการ slow motion การผัดผักบุ้งแบบช้าๆ ให้ดูกันอีกรอบนะคะ คือเขาผัดแค่ 10 วิไง คนดูอาจจะดูไม่ทัน ก็เลยเป็นภาพ slow จากหลากหลายมุมนะคะ เหมือนเวลาที่เราดูนักฟุตบอลเตะเข้าโกลแล้วมีภาพ slow อะไรแบบนั้นเลยค่ะ โอเคก็จบไป1เมนูนะคะ ต่อไปรายการก็ไปเสาะหาเมนูสตรีทฟู้ดขั้นสุดยอดจานที่2 มากันที่นี่เลยค่ะ เพื่อนๆเดากันถูกไหมว่าที่นี่ที่ไหน และรายการจะแนะนำเมนูอะไรอ่ะเฉลยเลยแล้วกัน ที่นี่ก็คือร้าน JO ค่ะ แล้วเมนูที่รายการคัดเลือกมาเป็นตัวแทนอาหารสตรีทฟู้ดอร่อยเวอร์ๆก็คือ เมนูมาม่าโอโหหน้ารวม ที่คนไทยมาต่อคิวกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพื่อรอทานเลยนะคะ ตอนแรกรายการก็ให้ดูเครื่องต้มยำค่ะ เอาเครื่องมาทำน้ำต้มยำ ซึ่งตรงเนี้ยคนญี่ปุ่นก็พอจะคุ้นๆอยู่บ้างว่ามันคือการทำต้มยำอะนะ แต่ยังไม่จบก็มีการเอาเส้นมาม่าลงไปต้ม เตรียมเครื่องซีฟู้ดทะเลหมูกรอบไข่แล้วก็ตกแต่งในชามยักษ์ แล้วทุกคนในห้องส่งก็ว้าวน่ากินท้องร้องกันไป damage แรงมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนแรกคนในห้องส่งก็งงว่าชามใหญ่ขนาดนี้จะกินกันหมดหรอ ตัดภาพไปเป็นโต๊ะคนไทยที่มาด้วยกันกำลังจ้วงมาม่าก็ถึงบางอ้อเลยว่าอ๋อทุกคนสั่งมาแชร์กันสินะ ซึ่งวัฒนธรรมการแชร์อาหารในญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ เขาก็เลยค่อนข้างชอบเลยค่ะ ก็จบไปแล้ว 2 เมนูนะคะ ต่อไปรายการก็พามาที่ร้านนี้ค่ะ เฮงชุนเสงค่ะ แค่เห็นหน้าร้านคนในห้องส่งก็บอกแล้วว่า รู้เลยว่าร้านพวกนี้อร่อย แต่ว่ามันเป็นร้าน local ที่น่าจะมีแค่คนท้องถิ่นที่สั่งไปหรือเปล่า แล้วเมนูอะไรกันนะ ที่รายการคัดเลือกจะเอาไปสู้กับไต้หวัน เมนูนั้นก็คือหม้อไฟเนื้อตุ๋นนั่นเอง damage แรงอีกแล้วนะคะ ตอนรายการมาถ่ายนะ ถ่ายแบบ slow motion ด้วยดูแล้วพี่ชาก็คือท้องร้องตลอด คราวนี้มาถึงวิธีการกินแล้วเขากินยังไงกันก็นี่เลย เอาเนื้อตุ๋นส่วนต่างๆ ที่หั่นเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ลงไปในตัวหม้อไฟ ใส่ตับใส่ผักลงไปใส่ถ่านจุดไฟแล้วก็เสิร์ฟได้เลย น่ากินสุดๆ แล้วรายการก็ไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่นั่งทานอยู่นะคะ ลูกค้าก็บอกว่าเนื้อนุ่มมากๆ ทานกับน้ำซุปปรุงรสแล้วก็อร่อยสุดๆนะคะ พิธีกรทานก็บอกว่าอร่อยมากๆ ก็จบไปแล้วนะคะกับ 3 เมนูของไทย แล้วรายการก็แนะนำสตรีทฟู้ดไต้หวันอีก 3 รายการเช่นกันนะคะ คือรายการน่ะจะแนะนำทั้งหมด 4 เมนูแล้วก็ตัดสินก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปแนะนำเมนูสุดท้ายเนี่ย รายการเขาก็จะอุบไว้ก่อน ตัดภาพมาที่ห้องส่งในรายการก่อน มารีวิว 3 เมนูที่จบไปก่อนของแต่ละประเทศนะคะว่า คนในห้องส่งเนี่ยชอบและอยากทานเมนูไหนกันบ้างสำหรับเมนูมาม่าต้มยำกุ้งนะคะ แขกรับเชิญก็บอกว่าเขาไปประเทศไทย เคยไปกินพวกอาหารสตรีทฟู้ดมาแล้วหลายร้านนะคะ แต่การที่ต้องไปรอคิวนานๆแบบ 2 ชั่วโมงแบบร้านเจโอเนี่ยไม่ค่อยเห็นเลย แสดงว่ามาม่าโอ้โหหน้ารวมมันต้องอร่อยมากแน่ๆ คนไทยถึงอดทนต่อคิวรอกินขนาดนี้มาถึงจานรีวิวผักบุ้งไฟแดงนะคะ แขกรับเชิญเขาก็ขำกันค่ะ เพราะว่าถึงเจ้าของร้านจะบอกว่าไฟเนี่ยไม่ได้มีความหมายอะไรทำๆไปงั้นแหละ ตรงนี้ทุกคนก็หัวเราะค่ะ แถมยังจำไม่ได้อีกด้วยว่าทำไมตอนแรกถึงทำก็หาจริงๆนะคะ ส่วนเนื้อตุ๋นหม้อไฟค่ะ เมนูนี้เนี่ยทุกคนในห้องส่งชมกันเยอะมากๆว่าน่ากินอยากจะไปลองกินจริงๆค่ะ รีวิวเมนูไทยจบแล้วเนี่ยก็มีการรีวิวอาหารไต้หวันอีก 3 จานนะคะ และเขาก็จะให้ guest เนี่ยลองยกป้ายโหวตกันหน่อยว่าอยากจะไปกินสตรีทฟู้ดของประเทศไหน ปรากฏว่าไทยชนะไป 3-2 นะคะ เอาล่ะต่อไปเมนูสุดท้ายแล้ว ตัดภาพมาที่ประเทศไทยต่อ ก็มากันที่นี่เลยค่ะ พอจะเดากันออกไหมว่าที่นี่คือที่ไหน เฉลยค่ะ ตลาดจ๊อดแฟร์ไนท์มาร์เก็ตอันแสนโด่งดังนั่นเองจ้า จริงๆ รายการเขาก็พาทัวร์ตลาดนะคะว่าเป็นตลาดกลางคืนที่มีอาหารจุกๆ มีทั้งของกินเล่นอาหารของหวานขนมเครื่องดื่มครบจบในที่เดียว และเมนูสุดท้ายที่รายการเลือกมาแนะนำก็คือ ใช่แล้ว signature ของจ๊อดแฟร์ต้มเล้งนั่นไงล่ะ ตอนแรกเห็นแบบนี้นะคะ ทุกคนงงเลยว่าฮะจานสูงยักษ์ขนาดนี้แล้วจะกินยังไงล่ะ คือที่ร้านเนี่ยก็จะแจกถุงมือมาให้หยิบแทะกินแบบนี้เลยนะคะ แล้วพิธีกรภาคสนามก็ขอลองชิมหน่อย นุ่ม อร่อย ก็จบลงกันไปแล้วนะคะกับเมนูจานที่ 4 จากนั้นเนี่ยรายการก็ตัดภาพกลับไปแนะนำเมนูของไต้หวันเมนูที่ 4 เช่นกันนะคะ แล้วก็มาถึงคราว battle แล้ว เมนูสตรีทฟู้ด4เมนูยอดเยี่ยมได้แก่ ผัดผักบุ้งไฟแดง มาม่าโอโหหน้ารวม เนื้อตุ๋นหม้อไฟ แล้วก็ต้มเล้งนะคะ แล้วก็ battle กับเมนูไต้หวันอีก 4 รายการที่พี่ชายไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรอะนะคะ แล้วต่อไปก็เป็นรอบตัดสินแล้วค่ะว่า แขกรับเชิญจะโหวตให้สตรีทฟู้ดประเทศไหนกันนะ พร้อมแล้วก็ยกป้ายกันเลย ตามภาพเลยค่ะ ไต้หวันก็ชนะไปด้วยคะแนน 3-2 โหวตนะคะ ตอนต้นๆพิชาเล่าไปแล้วนะว่า รายการเขาอยากจะให้ผู้ชมมีส่วนร่วมโหวตด้วย คนดูก็สามารถทวีตว่าประเทศที่คาดว่าจะชนะคือประเทศไหน ก็คือชอบสตรีทฟู้ดประเทศไหนนั่นแหละ แล้วก็ติดแฮชแท็กรายการนะคะ ก็มีคนดูแล้วก็เข้าไปแสดงความเห็นกันเพียบ เดี๋ยวต่อไปพิชาจะมาอ่านคอมเมนต์ให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า คนที่โหวตประเทศไทยเนี่ยเขาให้ความเห็นอะไรกันบ้าง ไปชมกันต่อเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะ คุณคนแรกค่ะเขาบอกว่าน่าอร่อยทั้งสองประเทศเลย อยากกินไปหมด แต่อาหารไทยนี่ถูกกว่าที่คิดนะ เดี๋ยวรอให้เรื่องลูกสงบลงก่อน อยากจะไปเมืองไทยแล้ว คนถัดมาค่ะเขาบอกว่าไทยชนะแน่นอน สนใจเนื้อตุ๋นหม้อไฟนั่นมากๆ แล้วก็อยากจะกินผัดผักบุ้ง10 วินาทีด้วย คนถัดมาค่ะเขาบอกว่าฉันเชียร์ประเทศไทย ประเทศไทยสู้ๆ ดูจบแล้วก็หิวเลย อยากกินมาม่าต้มยำ โอเคจะกินละนะ คนถัดมาค่ะบอกว่าสตรีทฟู้ดประเทศไทยน่ากินมากๆ แต่เพิ่งเคยเห็นคนล้างเนื้อเป็นครั้งแรก แถมต้องตุ๋น4 ชั่วโมงเลยโคตรน่ากิน คนถัดมาค่ะบอกว่าหม้อไฟน่ากินมากขนาดนั้นแต่ราคาถูกมาก อยากกินมากอยากไปประเทศไทยมากๆ คนถัดมาค่ะบอกว่าฉันว่าอาหารที่กรุงเทพประเทศไทยชนะนะ มีแต่อาหารที่ฉันอยากกินน้ำลายไหลแล้ว และคนสุดท้ายค่ะบอกว่าอยากจะเห็นผัดผักบุ้งไฟแดงแบบไฟลุกท่วมต่อหน้าจังเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ พีชาดูรายการแล้วก็ท้องร้องตลอดเวลาเลยนะคะ ดีใจค่ะที่รายการญี่ปุ่นเนี่ยเขามาสนใจร้านสตรีทฟู้ดของไทย แถมนำเสนอเมนูที่หลากหลายด้วยนะคะ เพราะว่าปกติอ่ะคนญี่ปุ่นเขาก็จะรู้จักกันแค่ต้มยำกุ้งผัดไทยแกงเขียวหวานใช่ไหมคะ แต่ถ้าได้ดูรายการนี้เนี่ยเชื่อว่าต้องอยากมาลองร้าน local เมนูสตรีทฟู้ดต่างๆกันอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีเมนูไหนของร้านไหนอยากจะแนะนำไหมคอมเมนต์มาบอกพี่ชาหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ชาจะตามไปกินค่ะ และเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้าปวดเมื่อยคอบ่าไหล่แขนขาเนี่ยแผ่นแปะบรรเทาอาการปวดจากญี่ปุ่นช่วยได้นะคะ พิกัดอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ วันนี้พี่ชาก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราก็เข้าวาร์ปไปร้านของเราไปช้อปปิ้งของญี่ปุ่นราคาถูกได้ที่ Shopee มารุวะหรือ LINE @มารุวะ แต่ถ้าไม่รู้จะเข้าไปซื้ออะไรในร้านตอนนี้เราเปิด Super Thanks แล้วนะ สามารถสนับสนุนค่าข้าวของทีมงานได้เลยจ้า